การทอดกฐินครั้งนี้นะครับ นอกจากประเพณีการทอดกฐินโดยทั่วไปแล้วกับผมจะพาไปรู้จักกับตัวอะไรที่คาบหรือกัดกินพญานาคอยู่ และพญานาคอะไรกัน มีขาหน้าสองขา เขาเรียกว่าพญานาคหรือเปล่าครับ จู่โจมวัดป่าเจริญราษฎร์คลอง 11
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่วัดป่าเจริญราษฎร์คลอง 11 นะครับ มาทำบุญทอดกฐินที่นี่ครับ
สัปดาห์ที่ 2 หลังจากออกพรรษากระผมเดินทางไปทอดกฐินที่วัดป่าเจริญราษฎร์คลอง 11 ตำบลบึงคำพร้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี วัดนี้นะครับเป็นวัดป่าศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแห่งที่ 13 ของจังหวัดปทุมธานี จึงมีพุทธศาสนิกชน ลูกศิษย์ลูกหาเดินทางหลั่งไหลมาไม่ขาดสายครับ จู่โจมโรงทานศิษยานุศิษย์นะครับจัดตั้งโรงทานอาหารข้าวหวานมากมาย ทอดกฐิน อิ่มบุญ อิ่มท้องครับก็ผมเจอลูกศิษย์วัดเหมือนกันก็ต้องทักทายกันหน่อยนะครับ
ลูกศิษย์วัดป่าเจริญราษฎร์ทุกคน
มาดิลูกมาถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อย
มาร่วมงานทุกคน
มา
จู่โจมพิธีทอดกฐิน พระครูปทุมภาวนาจารย์ หรือหลวงพ่อวิรนนท์วิระนันโท เจ้าอาวาสวัดป่าเจริญราษฎร์จัดพิธีทอดกฐินแบบโบราณ คือทอดกฐินทั้ง 6 ทิศก็คือนะครับ ถวายผ้าทอดกฐินทิศตะวันออก แล้วก็วนมาทางขวามือมาทางทิศใต้ ทิศตะวันตกและทิศเหนือ ส่วนอีก2ทิศคือทิศบนฟ้าและทิศเบื้องล่างคือพื้นดินครับกฐินครั้งนี้เป็นกฐินสามัคคีมีเจ้าภาพ2คน และมีประชาชนร่วมทอดกฐินจำนวนกว่า 100 คน โฆษกพิธีกรประกาศบอกว่าอยากให้พิธีครั้งนี้เป็นไปด้วยความมีระเบียบเรียบร้อย เพราะท่านวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีจะขอบันทึกภาพการทอดกฐินครั้งนี้ไปเป็นแบบแผนในการทอดกฐินสามัคคี พุทธศาสนิกชนภูมิใจมากครับที่ได้อานิสงส์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับ ปัจจัยที่ได้จากการทอดกฐินครั้งนี้นะครับ ทางวัดจะนำปัจจัยไปใช้ปรับภูมิทัศน์ในเขตวิสุงคามสีมาโรงพระอุโบสถ อนุรักษ์สถาปัตยกรรมไทยโบราณ ปฏิบัติกิจของพระสงฆ์และเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้ดำรงสืบไปครับ ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ จู่โจมพญานาคล้อมพระอุโบสถ พระอุโบสถที่วัดป่าเจริญราษฎร์เป็นสถาปัตยกรรมรูปทรงแบบล้านนาครับโอบล้อมด้วยพญานาคขนาดใหญ่ที่เลื้อยขึ้นมาตั้งแต่ทางขึ้นบันไดชั้นล่างกระทั่งเลี้ยวเลื้อยอ้อมรอบพระอุโบสถเอาไว้ครับ ในพุทธกาลได้กล่าวถึงพระกาลนาคราชหลับและจะตื่นเมื่อมีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น และพญานาคมุจรินได้แผ่พังพานปกป้องคุ้มครองจนเป็นที่มาของพระพุทธรูปนาคปรกนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรง
ว่าพญานาคครับ มีขาได้อย่างไรนะครับ นี่เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์นะครับ มีชื่อของเขาอยู่นะครับ
ถ้าเพื่อนๆเห็นรูปปูนปั้นหรือรูปพญานาคแล้วมีขาคล้ายกับขาของจระเข้อย่างนี้ครับเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์เรียกว่าตัวมะกะระ
หลายๆคนหลายๆท่านนะครับจะเจอ พญานาคขดอยู่ที่ พระอุโบสถนะครับแล้วก็จะมีรูปปูนปั้นอีกรูปหนึ่งครับซึ่งเรียกว่าคาบหรือ กินพญานาคอยู่ครับ
เนี่ยครับตัวมกระอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าตัวเหราสัตว์ป่าหิมพานต์เช่นกันที่คล้ายจระเข้อ้าปากงับลำตัวของพญานาคไว้ครับมีเวลาจะเล่าให้ฟังเยอะกว่านี้นะครับ เฮเฮฮาฮาปานนากระปังเหงมทราบหรือไม่ครับว่าพญานาคสีม่วงชื่ออิราวัตเป็นเกย์ครับ
ทีนี้เรามาถามประวัติดูว่าองค์สีม่วงท่านชื่ออะไร ทีนี้ทางผู้รู้นะทางประวัตินะฮะเราว่าองค์ท่านในชื่อองค์ อิราวัต ชื่อองค์อิราวัต ครับท่านทำผิดศีลผิด ท่านจะชอบผู้ชาย นะจึงโดนตัดหัว นะแล้วเกิดแล้วท่านเนี่ยต้องอยู่บนบกลักษณะนั้น
นี่เป็นคำสัมภาษณ์ที่ตลาดน้ำราม100คำชะโนดบางกอกมิได้ลบหลู่ความรู้ที่แสวงมาให้ทั้งนั้นนะครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปันนะกะปังแงมนะครับเจ้านายปูนปูน